สวัสดีครับกลับมาอยู่กับ ThaiDBA กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวิดีโอนี้เราก็จะมาต่อจาก part ที่แล้วนะครับ ที่เราได้ทำการ export ข้อมูลไปจากไฟล์ CSV นะครับในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาทำการ create node และ create relationship จากไฟล์ CSV ในฐานข้อมูล Neo4j กันนะครับก่อนอื่นเลยเราก็เข้ามาที่ตัว Neo4j browser ที่ต่อจาก part ที่แล้วกันนะครับซึ่ง part ที่แล้วเราก็ได้ทำการ export ข้อมูลจากไฟล์ CSV ไปก่อนหน้านี้ครับ ก็จะมีไฟล์CSV ที่เป็น people นะครับ แล้วก็ตัว movie นะครับ ที่เราได้ทำการโหลดมาแล้วก็ทำการโชว์ข้อมูลไปนะครับซึ่งมา part นี้เราจะทำการโหลดข้อมูลขึ้นมาสร้างตัว node กันลองดูนะครับก่อนอื่นเลยเราก็ใช้คำสั่งเช่นเคยเลยครับ load csv with header from ตามด้วยไฟล์นะครับ แล้วก็ชื่อไฟล์ที่เราต้องการโหลดนะผมก็ใส่ไฟล์ไปตึ๊บผมจะลองโหลดตัว movie ก่อนแล้วกันนะครับmovie.csv จากนั้นก็ใช้คำสั่งเดิมเลยครับ as row ปึ๊บรอบก่อนที่เราได้ทำการ return ค่ามาดูใช่ไหมครับ ซึ่งในวิดีโอนี้เราจะทำการใช้คำสั่ง create นะเพื่อ create node ขึ้นมานะครับ create node ตามด้วยวงเล็บก็คือวงเล็บเนี่ยจะใช้แทน node นะซึ่งด้านในผมก็จะกำหนดเป็น label movie label movie ตัวแรกต้องเป็นพิมพ์ใหญ่ แล้วก็ใส่ตัวย่อเป็น m มาเพื่อไปใช้งานต่อได้ง่าย จากนั้นปุ๊บเราจะทำการ set นะ set ก็คือจะทำการให้ node ตัว movie เนี่ยรู้ว่าเราต้องการเซตคอลัมน์ไหนในไฟล์ CSV เนี่ยมาสร้างเป็นคอลัมน์นะครับคอลัมน์แรกที่เราต้องการเซตในฐานข้อมูล movie ก็คือตัว row title นะแล้วก็กำหนดเช่นเคยเลยครับ แต่ว่าจะแตกต่างก็คือเราจะใช้ตัว node m dot title นะครับ เราต้องการสร้าง node title เท่ากับ row dot title เช่นกันก็คือคอลัมน์ title เนี่ยจะเท่ากับตัว title ในไฟล์ csv จากนั้น comma เพื่อสร้างตัวคอลัมน์ถัดไป แล้วก็ใช้ m dot เราจะมาลองตัวนี้ก่อนก็คือตัว relate นะผมก็ m dot relate ตัวนี้จากนั้นเท่ากับ part ที่แล้วที่เราได้ทำการ to integer ไป ซึ่งในตัวสร้าง node เนี่ยเราก็ต้องมากำหนดเช่นกันนะครับว่าต้องการให้คอลัมน์นี้เนี่ยเป็น integer แล้วก็มา to integer เช่นเคยเลยครับ to integer row dot relate นะแล้วก็ comma จากนั้นคอลัมน์สุดท้ายก็คือคอลัมน์ tagline แล้วก็เช่นเคย m dot tagline เท่ากับ row dot tag line ปึ๊บลอง query คำสั่งนี้ดูครับเขาก็จะ add 38 label และ create node ให้เราเรียบร้อย ทีนี้ไปลอง select มาดูกันดีว่าตัว node movie เนี่ยมีขึ้นมาหรือยังผมก็ทำการ match node n มา return เพื่อเช็คค่า node n ทั้งหมดดูนะครับ ก็คือ select star from มาดูทั้งหมดนั่นเองลองดูค่ากันนะครับจากที่เราไม่มี node นะครับเราก็ได้ node movie มาเรียบร้อยในขั้นตอนถัดไปเราจะไปโหลดตัว node people กันออกมาดูนะครับก็ใช้คำสั่งเช่นเคยนะครับ load และตามด้วยนามสกุลไฟล์คือ csv with header ตามด้วย from แล้วก็กำหนดเป็น path ไปไฟล์ตามด้วย people นะครับ dot csv จากนั้นก็ใช้เช่นเคย as row แล้วก็มา create เช่นเคยครับ create node ตามด้วยวงเล็บผมจะกำหนดเป็น p แล้วกันนะครับ จะสร้างตัวไฟล์ people เนี่ยเป็นชื่อ label ว่า person ปึ๊บเราก็มาเซต p dot ซึ่งคอลัมน์แรกของ people ที่เราจำได้เลยก็คือ name name เท่ากับคอลัมน์ row dot name ก็คือชื่อนะครับปึ๊บ p dot born ก็คือปีที่เกิดเท่ากับ row dot born แล้วก็ query คำสั่งนี้ดูกันครับปึ๊บเขาก็จะบอกว่า create 102 node มาเรียบร้อยเราไป query ดูตัว node person กัน ผมก็ทำการ match ตัว node person มา p dot person เขาจะขึ้นมาให้เราแล้วปึ๊บเราก็ไปเช็คดูก็คือ return ตัว p มา ผมจะ limit มาสัก 20 node ก็แล้วกันนะครับปึ๊บลอง query นี้ดู เรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะได้ node person มาเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมี node movie แล้วก็ node person ในฐานข้อมูลเราตอนนี้ ทีนี้เราจะไปลอง create ความสัมพันธ์ระหว่าง node person แล้วก็ node movie กันดูนะครับ จากไฟล์ csv เช่นกันนะครับซึ่งผมจะมีไฟล์ csv ที่เป็น director ตัวนี้อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งในไฟล์เนี่ยก็จะบอกว่า person คนนี้สมมุติ person คนนี้เขาก็จะเป็น director ในหนังเรื่องนี้เห็นไหมครับปึ๊บ director หนังเรื่องนี้ซึ่งเราจะมาลอง create ความสัมพันธ์จากไฟล์ csv ดูนะครับซึ่งก่อนที่เราจะไปสร้างความสัมพันธ์เนี่ย เราต้องมาสร้าง index ให้กับ node movie แล้วก็ node person กันก่อน ซึ่งการสร้าง index และ constraint เนี่ยก็จะคือการสร้างข้อกำหนดไม่ให้ node ที่มี label ที่เหมือนกันมาซ้ำซ้อนกันนะครับ ก็คือกำหนดให้ตัว node เนี่ยสามารถ unique ไม่ซ้ำซ้อนกันหลายๆ node สมมติว่า node นี้มี label เหมือนกันเลย แต่ว่ามีอีก node หนึ่งมันก็จะซ้ำซ้อนเราก็จะมาสร้างข้อกำหนดว่าคนชื่อนี้นะห้ามซ้ำกันนะการสร้าง constraint ก็คือการ create constraint แล้วก็เราต้องการ create อะไรก็เขียนอธิบายครับ ก็คือ unique movie title ก็คือจะทำการ create title เนี่ยไม่ให้มันซ้ำกันนะก็คือชี้ไปที่ node movie assert ไปที่ตัว column หรือว่า field title is unique ก็คือห้ามซ้ำนะครับนะลอง query ดูปุ๊บเขาก็จะบอกว่า added constraint เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งก็คือตัว person ก็ใช้เช่นกันนะครับ ซึ่ง person เนี่ยเราจะชี้ไปที่ column name ปึ๊บเมื่อเราสร้างตัว index เสร็จแล้วทีนี้เรามาลองสร้างความสัมพันธ์จากไฟล์ director กัน ซึ่งวิธีการสร้าง relation หรือว่าความสัมพันธ์เนี่ยก็จะมีวิธีการก็คือปึ๊บอันดับแรกเราก็ทำการ load CSV with header from file director ใช่ไหมครับ ที่ผมได้เปิดไปเมื่อกี้ add row เช่นเคยอันดับแรกเราก็จะทำการ match ตัว movie ที่มี title dot movie ตัวนี้นะครับ ก็คือตัว title กับ movie เนี่ยจะตรงกันปึ๊บจากนั้นผมก็มาทำการ merge ตัว person ตัว name ในโหมด person เนี่ยเท่ากับตัว raw person ใน CSV ตัวนี้จากนั้นก็มาทำการ with ตัวย่อ m กับ p ตัวนี้มาทำการตั้งเป็นตัวแปร แล้วก็มา merge กันก็คือกำหนดว่า node p ก็คือ person เนี่ยจะมา directed ตัว node movie ก็คือสร้างความสัมพันธ์ที่มีหัวลูกศรจาก person ไปที่ตัว node movie นะครับลอง query นี้ดูนะครับเขาก็จะบอกว่า add หรือว่า create node ไปเรียบร้อยอ่ะทีนี้เรามาลอง select ความสัมพันธ์กันดูบ้างนะครับว่า ที่เราได้สร้าง relation ไปเมื่อกี้เนี่ยหน้าตาที่ออกมามันเป็นอย่างไรซึ่งจะเป็นตัวอย่างข้อมูลนะครับ ผมก็จะทำการ match node person แล้วก็ node movie ที่มีความสัมพันธ์ต่อกันมา return limit ประมาณ 25 node จากนั้น query คำสั่งนี้ดูครับเห็นไหมครับเราก็จะได้ความสัมพันธ์ที่เป็น directed ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจะมี person ที่เป็น directed ก็คือเป็นผู้กำกับหนังนะครับ ที่มีหัวลูกศรจาก node person ชี้ไปที่ node movie ที่เราได้กำหนดไปใน query ก่อนหน้านี้นะครับเห็นไหมครับว่าเรากำหนดความสัมพันธ์ที่มีหัวลูกศรเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นการแนะนำนะครับคร่าวๆสำหรับการ create node จากไฟล์ CSV นะครับ แล้วก็การ create relation จากไฟล์ CSV ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ในฐานข้อมูล Neo4j ซึ่งก็จะช่วยให้เราจัดการกับฐานข้อมูลเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับจากไฟล์ ก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ